สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงช่วงที่เป็นรอยต่อของเดือนนะคะ นั่นก็คือจุดเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นระหว่างเดือนกรกฎาคม เข้าสู่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ช่วงรอยต่อของเดือนแบบนี้มันเป็นเหมือนช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตานะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนั้นต่อแต่ละลัคนาราศีมีเรื่องใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงรอยต่อระหว่างเดือนกรกฎาคมไปสู่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะในช่วงรอยต่อระหว่างเดือนแบบนี้ถือเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตานะคะ พอเข้าสู่เดือนใหม่เจอกับบริบทใหม่ๆเจอกับการกระทำใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆเขาถึงเรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตานั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนควรที่จะทราบไว้ว่าในช่วงเปลี่ยนถ่ายนี้ดาวหลายดวงก็ได้ทำการโคจรยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงดาวพระเสาร์ก็มีการโคจรพักองศาดาวพระพฤหัสก็จะพักองศาในระยะเวลาอันใกล้นี้ดาวหลายดวงที่ทำการโคจรยกย้ายนั้นนะคะประกอบไปด้วยดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารดาวพระอาทิตย์ดาวพระเกตและดาวพระพุธนะคะได้ทำการโคจรยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตาแบบนี้คุณต้องระมัดระวังการตัดสินใจระมัดระวังเรื่องราวที่อาจจะมีเข้ามาแบบฉุกละหุกกระทันหันเข้ามาแบบปุบปับทันทีทันใดเข้ามาแบบฉุกเฉินทำให้คุณจะต้องมีการคิดมีการใช้สมองมีการวางแผนหรือว่ามีการเลือกการตัดสินใจ ที่ปุบปับฉับพลัน ซึ่งการตัดสินใจอะไรที่มันรวดเร็วแบบนี้ค่ะ มันย่อมจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ง่าย เพราะว่ามีเวลาคิดน้อย มีเวลาไตร่ตรองน้อยนั่นเองค่ะ คุณต้องระมัดระวังให้ดีนะ เรื่องราวใดที่เข้ามาแบบฉุกละหุกปุบปับฉับพลันแบบนี้ ถ้ามีเวลาปรึกษาคนอื่นได้ให้ปรึกษา ถ้ามีเวลาไตร่ตรองก็ขอให้ยับยั้งชั่งคิดให้มากขึ้นเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะคะ ประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคุณได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่อย่างดาวมฤตยู ซึ่งโคจรอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาในขณะนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะกระตุ้นหรือส่งอิทธิพลให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนในแง่ต่างๆนะคะ ประการแรกเลย จะต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆนะที่มันอาจจะซุกอยู่ใต้พรม หรือปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว อาจจะมีเกณฑ์กลับมาเกิดขึ้นซ้ำ ศัตรูเก่าๆที่เคยไม่ชอบหน้ากัน ไม่ถูกกัน เคยเป็นคู่แข่งคู่อริกัน อาจจะมีบทบาทต่อคุณในระยะนี้ เรื่องราวเก่าปัญหาเก่าความบาดหมางเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดี อีกประการหนึ่งความลับอะไรที่คุณต้องการจะเก็บเงียบไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่คุณอยากจะปกปิดปิดบัง ไม่อยากจะเปิดเผย ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีคนมาล่วงรู้ ซึ่งคนมาล่วงรู้เนี่ยเขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะ อยู่ดีๆเผลอไปได้ยินแอบไปได้ยินแอบไปรู้มาแอบไปเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดี ถ้าใครต้องการปกปิดอะไรเป็นความลับนะ โดยเฉพาะไฟล์ข้อมูลเอกสารอะไรที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในโน้ตบุ๊กอยู่ใน iPad ต้องดูแลข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นของคุณให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นก็คือช่วงนี้นะคะ การพูดการเจรจาของคุณจะถือว่าก่อประโยชน์ให้คุณอย่างมาก มีอิทธิพลดีๆส่งมาเกี่ยวกับด้านคำพูดการเจรจาการสื่อสารค่ะ เพราะฉะนั้นงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาในระยะนี้จะนำลาภนำผลที่ดีมาสู่ตัวคุณ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตา นักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์นะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับนักค้านักขาย ช่วงนี้ใช้สมองใช้ความคิด ใช้การวางแผนใช้การพูดให้มากขึ้น สามารถที่จะโน้มน้าวใจลูกค้า สามารถที่จะดึงดูดเงิน ดึงดูดทองเข้ามาได้นั่นเองค่ะ ประการต่อมานะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรอบคอบให้มากในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนถ่ายดวงชะตาแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไป คนใกล้ตัวเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นอุปสรรคปัญหาต่อตัวคุณ อาจจะเป็นญาติพี่น้องคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนเก่าของคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะไว้ใจใครค่ะ คนใกล้ตัวอาจจะสร้างปัญหาหรือทำให้คุณเสียเงิน ทำให้คุณเสียทรัพย์ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสี การพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดี แบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ประการต่อมาค่ะ ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางในระยะนี้คุณจะเดินทางไปไหนมาไหนยิ่ง เอ่อ ช่วงรอยต่อของเดือนเนี่ยมันเข้ากับช่วงวันหยุดยาวพอดีนะคะ ใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนเช็ครถเช็คราให้ดีค่ะ อย่าชะล่าใจนะคะ ดูยางดูลมดูเบรกให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางนะคะรวมไปถึงเรื่องอารมณ์ด้วยนะ อย่าใจร้อนเวลาใช้รถใช้ถนน อย่าขับรถด้วยความโมโหฉุนเฉียวนะคะ เราต้องใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องซื้อตั๋วนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องจ่ายค่าที่พัก ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับการเดินทางของกินของใช้น้ำมันรถอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการซ่อมรถ ซ่อม เอ่อ จักรยานยนต์แบบนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนอะไหล่ใหม่ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนผ้าเบรก ถ่ายน้ำมันเครื่อง คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับรถหรือการเดินทางจะสูงขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนอะไรบางอย่าง ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นก็ว่ากันไปนะคะ มันจะมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบในการใช้รถใช้ถนน รวมไปถึงการวางแผนค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดถ้ามีโอกาสจังหวะเวลาสมัยก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้เข้าใกล้ช่วงเข้าพรรษาแล้วนะ อยากจะแนะนำให้ทำบุญถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายสังฆทาน เทียนหลอดไฟ เพื่อที่จะได้เพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิต